สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ ห้าร้อยห้า ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีพระเครื่องมาทั้งหมด สี่สิบ รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถ้าหากชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับพี่ๆนะคะที่ปิดคู่นะคะ น้องลดราคาให้พิเศษนะคะ ที่คู่ละ หกร้อย บาทนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ กับท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมได้เลยนะคะ องค์นี้จะจัดชุดมาแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะมีฝังตะกรุดด้วยนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลายืนนะคะ เรียมกรอบลายไทยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นล็อกเก็ตนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังนะคะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่กรอบสีทองสวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวสวยๆ มีค่าปิดทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็น หลวงพ่อหลิวนะคะ พญาเต่าเรือนรุ่นปลดหนี้นะคะ วัดไร่แตงทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ อันนี้จะเลี่ยมกรอบกันน้ำนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ รายการที่แปดนะคะ ไม้แกะหนุมานนะคะ ยืนนะคะ ใต้ฐานจะมีเขียนตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ตะกรุดรายการที่เก้านะคะ ตะกรุดสามสีนะคะ องค์นี้ก็จะพันมาเรียบร้อยหน่อยนะ เป็นตะกรุดสามสีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะคะ อันนี้ อันนี้จะมีฝังตะกรุดนะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นบาทน้ำมนต์นะคะ เหรียญบาทน้ำมนต์นะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อเจียมนะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ สามร้อยห้าสิบบาททุกรายการนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้อทองเหลืองสวยๆเลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะ เสมาเก้าเก้ามหาบารมีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ ล็อกเก็ตนะคะ เจริญพรบนหลวงปู่ศิลานะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนาคปกนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ พุทธซ้อนอาจารย์ทิมนะคะ ปีสองห้าศูนย์เก้า รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ ทรงเตารีดนะคะ มีรอย เขาเรียกว่าคาบเบ้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็น เจ้าพ่อกวนอูนะคะ ด้านอีกด้านหนึ่งเป็น สมเด็จโตนะคะ เป็นพวงกุญแจมงคลนะคะ มีแบบว่าสำหรับคนเกิดวันอะไรด้วยนะ น้องจำไม่ได้นะ เป็นเจ้าพ่อกวนอูนะคะ กับสมเด็จโตนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ พิมพ์ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ไม่ได้นับชั้น อันนี้จะเป็นเก้าชั้นใช่ไหมคะ นี่ เป็นพิมพ์เก้าชั้นนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ อันนี้มีลูกค้าเคยบอกไว้ว่าเบตงนะคะ ใต้ฐานจะมีเลขโค้ดนะคะ สี่ศูนย์เก้า นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เหรียญเหนือดวงลงยาสีแดงนะคะ ใส่กรอบนะคะ ปีสองห้าหกสอง รายการที่ ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญยิ่งมียิ่งรวยรวยนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ อันนี้จะเป็นติดหน้ากากนะคะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญ นารายจักรนะคะ ลงยาสีเขียวนะคะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะคะ องค์นี้ใส่กรอบนะคะ เป็นเนื้อรมดำสวยๆเลยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ อันนี้ชื่อรุ่นพันพันล้านนะคะ หลวงปู่ศิลานะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ไล่สีสวยๆเลยนะคะ ชื่อรุ่นเงินล้านนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ วัดถ้ำสิงโตทองนะคะ เป็นเหรียญหล่อเนื้ออัปปาก้านะคะ สวยๆเลยนะคะ หลังนูนๆนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เหรียญเหนือดวงนะคะ ลงยาสีน้ำเงินนะคะ ปีสองห้าหกเจ็ดนะคะ น่าจะเป็นเนื้อกะไหล่นะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นเนื้อลงยาสีเขียวนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ อันนี้เป็นเนื้อกะไหล่นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ น่าจะเป็นนวะนะคะ องค์นี้ รายการที่สามสิบห้านะคะ ลงยาสีเขียว พญาภารีนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นลงยาสีม่วงนะคะ หน้ากากนะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะคะ หัวใจเจ็ดตำนาน รายการที่สามสิบแปดนะคะ พญา อันนี้เป็นนารายจักรนะคะ สามสิบเก้านะคะ เป็น เพ้นหน้าเหมือนนะคะ เพ้นสีเหมือนนะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการสุดท้ายรายการที่สี่สิบนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ หลวงพ่อกล้วยนะคะ ตะกรุดดอกเล็กนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านใดนะคะ ถ้าดูไม่ทันยังไงนะคะ สามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ